สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะก็จะมีดาวย้ายอยู่หลายดวงอยู่นะคะก็จะมีดาวพุธนะคะดาวพุธดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์นะคะโดยที่ดาวพุธเนี่ยเขาจะย้าย2ครั้ง ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรก่อนเนี่ยนะคะในวันที่ 5 กุมภาพันธ์เวลา 11:19 น.แล้วก็ย้ายอีกครั้งในวันที่ 22 กุมภาพันธ์เวลา 13:45 น.นะคะ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมวันที่ 13 กุมภาพันธ์เวลา 14:48 น.แล้วก็มีดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีมีนวันที่ 18 กุมภาพันธ์เวลา 15:22 น.นะคะก็เป็นภาพรวมของการย้ายของดวงดาวในเดือนกุมภาพันธ์นะคะทีนี้เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะก่อนที่จะย้ายก็คือวันที่ 1 จนถึงวันที่ 13นะคะก่อนเวลา 14:48 น.เนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์ก็อยู่ในราศีมังกรก่อนนะคะในช่วงอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนอาริคู่กับดาวเสาร์เนี่ยนะคะซึ่ง ก็จะอาจจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะมีความรู้สึกอึดอัดบ้างมีความรู้สึก เหมือนทำอะไร เยอะแยะไปหมดเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่เหมือนไฟแรงเหมือนกันแต่อยู่ในเรือนอาริเนี่ยนะคะปัญหาอุปสรรคอาจจะมีบ้างแต่แก้ไขได้หมดนะคะแก้ไขได้หมดก็จะมีช่องทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็ยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะคะอุดมเกณฑ์ด้วยเนี่ยนะคะคืออยู่ในเรือนที่6นะคะ ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนที่6เพราะฉะนั้นก็ถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนเสียแต่ก็ยังได้ตำแหน่งที่ดีอยู่แล้วก็พอย้ายไปเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์อยู่ในราศีกุม ได้ตำแหน่งเป็นประช่วงนี้อาจจะอ่อนด้อยไปบ้างเพราะว่าอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้บ้างหรือว่าไม่มีไฟบ้างนะคะหมดไฟบ้างในการทำนู่นทำนี่นะคะช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆคิดอะไรไม่ค่อยออกบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะมันก็จะเป็นช่วงจังหวะหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ มองเห็นว่าบางทีเนี่ยนะคะเราก็จะไปสนใจ หรือมุ่งเน้นเรื่องคนอื่นมากนะคะเพราะฉะนั้นมาโฟกัสเรื่องตัวเองบ้างนะคะบางทีเราห่วงคนอื่นมากเกินไปนะคะอย่าไปห่วงมากห่วงตัวเองนะคะเอาพลังชีวิตกลับคืนมาแล้วก็ เขาเรียกว่าให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองให้มากนะคะทีนี้เรามาดูกันเรื่องการเงินการทองเป็นอย่างไร <coughs> การเงินการทองของคนลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวพุธค่ะ ดาวพุธเนี่ยนะคะเขาอยู่ในเรือนอริเนี่ยนะคะ อยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ ในเรือนอรินะคะเขาก็ยังอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น ก็ดูโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะการเงินก็เหมือนดีแต่ว่าคุณก็จะในลักษณะที่ว่า ปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองคุณเนี่ยจะได้รับการแก้ไขนะคะแล้วก็ คุณจะมีทางคลี่คลายปัญหาเรื่องการเงินของคุณได้นะคะแต่การเงินการทองของคุณเนี่ยคุณก็ยังมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะอยู่เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังดีๆเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินนะคะเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงิน ทีนี้ <coughs> เรามาดูกันเรื่องการงานเป็นอย่างไร การงานของคนลัคนาราศีสิงห์ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์เนี่ยนะคะ อยู่ในเรือน ปัตตนินะคะอยู่ในเรือนปัตตนิในช่วงต้นเดือน พอกลางเดือนไปหลังวันที่18ดาวศุกร์เนี่ยนะคะโคจรเข้าสู่ราศีมีนซึ่งเป็นภพมรณะนะคะ ซึ่ง ช่วงจังหวะนั้นเนี่ยนะคะ การงานของเราเนี่ยนะคะก็อาจจะ เหมือนมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างนะคะแล้วก็ไม่เด่นละถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งมหาอุดแต่จะเด่นจะดีเด่นเนี่ยในทางที่ว่าถ้าเราทำธุรกิจหรือ การงานของเราเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน ออนไลน์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็ยังจะเด่นอยู่คุณมีโอกาสเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงาน ในทางไกลเนี่ยนะคะงานเกี่ยวพันกับทางไกลต่างชาติอย่างนี้ก็ได้หรืองานที่เกี่ยวพันกับ คนตายคนเจ็บเนี่ยนะคะ งานที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา นะคะให้เขาอย่างเงี้ยนะคะได้และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ มองเห็นเนี่ยนะคะ การงานของคุณเนี่ยนะคะถึงแม้ว่า ตกอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะแต่ก็ยังได้คู่กับดาวพฤหัสเนี่ยนะคะซึ่งเป็นเกษตรอยู่เพราะฉะนั้น งานคุณเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าอาจจะอยู่ในที่เสียแต่ก็ไม่เสียหายมากนะคะคนทำธุรกิจด้านอื่นที่ไม่เกี่ยวพันในสิ่งที่กล่าวมาเนี่ยก็ยังสามารถขับเคลื่อน เรื่องหน้าที่การงานไปได้ดีอยู่นะคะเพราะว่าถึงแม้จะตกอยู่ในเรือนมรณะแต่ก็เจอดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเกษตรเพราะฉะนั้นปัญหาใดๆที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยมันจะได้รับการแก้ไขอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องงานกับเงินนี้ถือว่าโอเคผ่านได้ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันเป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยนะคะคือดาวราหูดาวราหูยังโคจรอยู่ในเรือนสุภะร่วมกับดาวมฤตยูอยู่เนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้เป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรนะคะแล้วก็ดาวศุกร์ด้วยเนี่ยนะคะ เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนมรณะเนี่ยหลังวันที่18ไปเนี่ยความรักความสัมพันธ์อาจจะอ่อนด้อยลงไปบ้างให้ระมัดระวัง การไม่เข้าอกเข้าใจกันการขัดแย้งกันบ้างหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ห่างเหินกันหน่อยนะคะ บางคนอาจจะอยู่ใกล้กันเนี่ยนะคะแต่ก็มีความรู้สึกห่างเหินตรงที่ว่าไม่มีเวลาคุยกันมากนะคะหรือ อยู่บ้านเดียวกันก็จริงแต่แต่ละคนก็ งานยุ่งงานเยอะโฟกัสเรื่องอื่นนะคะ ก็อย่าไปติดมือถืออย่าไป ยุ่งแต่งานมากเกินไปก็อาจจะละเลยเรื่องความสัมพันธ์ไปได้ ควรหาเวลาที่ใช้ร่วมกันบ้างนะคะทำกิจกรรมร่วมกัน ไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยก็จะดีนะคะทีนี้ อีกด้านหนึ่งก็คือคนที่ เหมือนกับ รอคอยความรักเนี่ยนะคะหรือว่า คิดว่าตัวเองจะพบรักไหมหรือว่าเป็นยังไงก็ถ้าจะพบในช่วงนี้ก็จะเป็น รักกับคนต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยนะคะรักกับคนทางไกลเนี่ยนะคะรักกับคนเป็นม่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองดูนะคะก็มีโอกาสที่จะพบเจอในบุคคลลักษณะเหล่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการพบกันช่วงนี้เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าดูแล้วเหมือนก็ความรักก็ยัง ไปได้อยู่เนี่ยแต่ว่าก็อยากจะให้ใช้เวลานานๆนะคะในการศึกษา ในการดูใจกันนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเราเนี่ยนะคะก็ยัง อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูอยู่นะคะเพราะฉะนั้นยังคิดว่ายังไม่น่าจะเป็นจังหวะชีวิตที่ดีเท่าที่ควรนะคะถ้าเจอกันช่วงนี้ก็ให้ ศึกษาหรือว่าใช้เวลาดูใจกันมากหน่อยเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะโดยรวมแล้วคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะก็คือคุณจะมีปัญหาใดๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงาน คุณจะมีหนทางในการแก้ไขนะคะอันนี้สรุปให้ฟังนะคะแล้วก็ตัวคุณเองควรจะหันมาดูแลตัวเองให้มากๆนะคะบางทีเอาจิตเอาใจไปห่วงใยคนอื่นมาก ให้ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้เดินทางมากหน่อยนะคะ ให้รักษาสุขภาพดูแลตัวเองแล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมาก ให้ดูแล จิตใจดูแลรักษาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สรุปให้ฟังนะคะหวังว่าเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์นะคะในการใช้ชีวิต ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ที่จะถึงนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ